สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ นี่มาแล้วนะคะ ใครที่ถามถึง PCX จอ TFT Roadsync ตัวท็อปสีแดง นี่ วันนี้มาแล้วค่ะ จอดให้ดูคู่กันเลย ทั้ง สอง สีทั้งสีแดงและสีน้ำเงินค่ะ ทั้ง สอง รุ่นนี้เป็นโฉม สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ให้หน้าจอแบบ TFT ห้า นิ้วมาค่ะ ฟังก์ชันหลักๆของหน้าจอ TFT อย่างที่ทราบกันคือ สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Honda Roadsync ได้ค่ะ ดังนั้นคุณจะสามารถสั่งการด้วยเสียง และก็สามารถใช้งานเป็นการเชื่อมต่อรถของคุณและโทรศัพท์ของคุณค่ะ ฟังก์ชันที่ใช้ได้ก็จะมีตั้งแต่ Navi นะคะ ซึ่งรอบนี้บอกเลยว่าเขาให้มาสามารถบอกทางแบบที่เลี้ยวต่อเลี้ยวได้เลย และก็เชื่อมต่อกับการรับสายโทรเข้าโทรออกของเรา ที่เราไม่จำเป็นต้องละสายตาจากถนนใช้แค่การควบคุมด้วยเสียงของเรา หรือควบคุมจากประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายมือ ซึ่งสามารถควบคุมได้ทั้งหมด สี่ ทิศทางค่ะ นอกจากนั้นยังฟังเพลงระหว่างเดินทางได้ อันนี้ก็คือจุดเด่นของตัวท็อปของตัวจอ TFT ที่ให้มา และที่สำคัญนะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยมีขนาดถึง ห้า นิ้ว นั่นหมายความว่าใหญ่แล้วก็ชัดเจนมากๆ แต่เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของหน้าจออีกทีหนึ่ง PCX โฉม สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขามีทั้งหมด สอง Type นั่นก็คือ Standard Type ตัว Standard Type เนี่ยต่างกันแค่ในเรื่องของหลักๆก็คือเรื่องของจอนะคะที่ธรรมดาแต่ว่ายังให้เป็นแบบ Full Digital อยู่ ส่วนตัว Top Roadsync ก็คือให้จอ TFT เชื่อมกับระบบของ Honda Roadsync แล้วก็เป็นองค์ประกอบภายนอกก็จะเป็นในเรื่องของสีล้อแม็กนะคะ ซึ่งล้อแม็กของตัวท็อปเนี่ยจะให้มาเป็นสี copper ค่ะนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแม็กนะคะ ถ้าตัวท็อปเนี่ยคุณจะได้แม็กที่เป็นสี copper แบบนี้ ส่วนในเรื่องของสเปคจานเบรกรวมถึงในเรื่องของ เอ บี เอส เนี่ยให้มาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัว Standard หรือตัว Roadsync ด้านหน้านะคะจะเป็นจานเบรกขนาดใหญ่ ไซส์อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ มิลนะคะ ให้ เอ บี เอส มาในส่วนของด้านหน้า พร้อมกับคาลิเปอร์ของ Nissin อันเนี้ยให้มาเป็นแบบ สอง pot แล้วก็ในส่วนของตัวยาง อันเนี้ยใช้ยี่ห้อของมิชลินเป็นรุ่น City Grip นั่นหมายถึงว่าเหมาะกับการใช้งานในเมือง ไซส์ของตัวด้านหน้าจะเป็น หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ ด้านหน้าจะเป็นขอบ สิบสี่ ด้านหลังจะเป็นขอบ สิบสาม ที่ให้เพิ่มมาจากโฉม สองพันยี่สิบสี่ ก็คือนี่ค่ะ เขาจะมีตัวสะท้อนแสงตัวนี้นะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของความปลอดภัยให้มาสองฝั่งเลย นี่ ทั้งทั้งสองฝั่งของล้อหน้า แล้วก็สิ่งที่แตกต่างจากโฉม สองพันยี่สิบสี่ นั่นก็คือที่ชัดเจนก็เป็นในเรื่องของดีไซน์ไฟหน้า จะเห็นว่าดีไซน์ไฟหน้า หน้าตาของเขาจะเปลี่ยนไปนะคะ เขาจะมีความเรียวมากขึ้น ไฟจะเป็นรูปตัว V เป็นไฟ แอล อี ดี ที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็ตัวชิวนะคะ ชิวของเขาเนี่ยไซส์จะเปลี่ยนเนื่องจากว่าเบ้าชิ้นหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนไปนะคะ fairing ใส่กันไม่ได้นะ ด้วยความที่เบ้าของตัว fairing ชิ้นหน้าเปลี่ยนนะคะ ตัวชิวที่ให้มาก็เปลี่ยน ตัวโฉม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยของเขาจะมีความสั้นกว่า แต่โฉม สองพันยี่สิบห้า ด้วยความที่ไฟเป็นรูปตัว V แบบนี้ ดังนั้นเนี่ยชิวเขาจะมีความเรียวและยาวมากขึ้นกว่าเดิมค่ะอ่ะ จุดต่อมาที่เปลี่ยนแปลงไหลมาด้านนี้เลยค่ะแอดมิน นี่ จะเป็นในเรื่องของ ตัว แฮนด์นะคะ ตัวแฮนด์ของตัวโฉม สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาจะมีที่ครอบแฮนด์แบบนี้ให้มา ซึ่งทำให้ body รถเนี่ยดูเต็มมากขึ้น แต่อันเนี้ยแล้วแต่ความชอบจริงๆนะ บางท่านก็บอกว่าแบบเดิมสวยกว่า บางท่านก็บอกว่ามีแบบเนี้ยดูหรูสมราคารถหน่อยนะคะ อันเนี้ยแล้วแต่ความชอบเลย จุดต่อมานะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยนก็คือในเรื่องของหน้าจอ ที่เซลล์พนกพูดตอนต้นคลิป ถ้าเป็นตัวท็อป Roadsync เขาจะให้หน้าจอที่เป็น ที เอฟ ที มาแบบนี้นะคะ อ่า ให้ดู เวลาที่เราเปิดสวิตช์ on นะคะ ก็สัญญาณเตือนต่างๆก็จะสว่างขึ้นนะคะ ก็จะติดขึ้น ตัวนี้จะเป็นสัญญาณเตือน traction control ป้องกันในเรื่องของท้ายสะบัดต่างๆ รักษาสมดุลของล้อหน้ากับล้อหลังนั่นเอง ให้มาตั้งแต่ตัว standard อันนี้ไม่ต้องกังวลว่าซื้อ standard แล้วจะไม่มี แล้วก็จะมีไฟแจ้งเตือน เอ บี เอส นะคะ รถที่มาจากโรงงานเขาจะมีในส่วนของพลาสติกตรงนี้นะคะ หุ้มในส่วนของจอ เพื่อไม่ให้จอเราแบบโดนขีดข่วนนะคะ ไม่ให้เกิดรอยนั่นเอง เวลาใช้งานจริงก็แกะออกได้ จอรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเขาสู้แสงมากๆนะคะ เดิมมีปัญหาจอ ที เอฟ ที คือเวลาใช้ในแบบแสงจ้าๆเนี่ยมันจะมองไม่เห็น แต่รุ่นนี้นะคะเขาปรับเขามีการเสริมวัสดุที่ช่วยในเรื่องของให้มองเห็นเวลาที่ใช้งานในแดดจ้าๆได้นะคะ การใช้งานการควบคุมต่างๆ จะอยู่ที่ประกับแฮนด์นี่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ เวลาเราเลือกฟังก์ชันการใช้งานเนี่ย เราสามารถเลือกซ้ายเลือกขวานะคะ แล้วก็เลือกฟังก์ชันขึ้นลงตรงนี้ได้ ก็จะอย่างเงี้ยพอเวลาเราเลื่อนจากประกับแฮนด์นะคะ หน้าจอก็จะเปลี่ยนเนาะ ก็สามารถดูฟังก์ชันต่างๆได้ อย่างตัวเนี้ยของเซลล์พี่นกดูในส่วนของการตั้งค่า ถ้าเราเลือกนะคะ เราก็ผลักไปด้านขวา ก็จะเห็นว่าฟังก์ชันมันจะขึ้นให้เราเลือกเลยว่าจะปรับอะไรในหน้าจอ มีปรับฟังก์ชัน มีปรับ display display type นะคะ จะโชว์แบบไหน ความสว่างของหน้าจอต่างๆ หรือว่า background จะคล้ายๆกับตัว Forza สามห้าศูนย์ ซึ่งปกติจอ ที เอฟ ที เนี่ย เดิมที Honda ให้มาในรถที่เป็นกลุ่มรถ Big Bike แล้วก็เริ่มมาใส่ในรถพรีเมียมกลุ่มที่เป็น Forza ขนาดตัว เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ยังไม่ได้ แต่ปีนี้ Honda ให้มาในรุ่นที่เป็นกลุ่ม medium นั่นก็คือ พี ซี เอ็กซ์ และให้มาใน พี ซี เอ็กซ์ โฉม สองพันยี่สิบห้า กับตัวท็อป ใครอยากได้จอแบบนี้ก็จะมีเฉพาะที่เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินเท่านั้นอ่ะส่วนอื่นๆของตัวรถนะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนหรือว่าแบบ แตกต่างจากตัวที่เป็น standard ก็จะมีในเรื่องของตัวเบาะค่ะ ตัวเบาะของตัว เอ็ม วาย ยี่สิบห้า นะคะ เบาะถ้าเป็นตัวท็อป Roadsync เนี่ยเขาจะได้เบาะมาเป็น two-tone สีดำกับสีน้ำตาลนะคะ ในส่วนของอ่า part ของผู้โดยสารเนี่ยเขาจะให้เป็นสีน้ำตาลมา แล้วก็ part ของผู้ขับขี่จะเป็นสีดำแล้วก็จะมีส่วนสีน้ำตาลตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ถังน้ำมันยังอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิม ตัวนี้ fairing นะคะ คิดว่าใส่กันไม่ได้เพราะดูจาก ดีไซน์ของแล้วก็ความยาวของ fairing เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปจากตัวโฉม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ดังนั้นเนี่ยที่ถามว่าแบบใส่กันได้ไหม น่าจะใส่กันไม่ได้แต่ทุกชิ้นไหมอันนี้เซลล์ไม่แน่ใจนะคะ อาจจะต้องแบบถามความรู้จากช่างอีกทีนึง แต่เท่าที่ดูด้วยสายตาเนี่ยด้านหน้าก็ใส่กันไม่ได้ ด้านข้างก็ใส่กันไม่ได้โฉม สองพันยี่สิบห้า นะคะ ของตัวท็อป Roadsync เนี่ยเขาจะให้ Emblem Sticker คำว่า พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นสีทอง ซึ่งก็เข้ากับตัวล้อของเขานะคะ ที่เป็นสี copper นั่นเอง ซึ่งตัว standard จะเป็น Emblem Sticker สีเงินนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ อันนี้สเปคออปชันเนี่ย ในส่วนของโช้คหลังก็ยังเป็น unit swing ระยะยุบจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า มิล ในส่วนของล้อหลังก็เป็นยางของ Michelin City Grip เหมือนกัน ไซส์ของตัวล้อหลังนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม แล้วก็ในส่วนของ ขอบล้อนะคะจะอยู่ที่ สิบสาม นิ้ว ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าล้อหน้านั่นเอง ส่วนในเรื่องของ เอ บี เอส นะคะมองเห็นไหมเอ่ย เอ บี เอส จะให้มาเฉพาะในส่วนของล้อหน้าเท่านั้น ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกแล้วก็ให้ในส่วนของตัวคาลิเปอร์หรือปั๊มเบรกเนี่ยของ Nissin แบบหนึ่ง pot ค่ะ มา มาดูในส่วนของระบบไฟกัน เราอยู่ตรงนี้ละ มาดูในส่วนระบบไฟท้าย อ่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี เดี๋ยวจะให้ดูไฟเบรก อ่า อันนี้จะเป็นในส่วนของไฟเบรกนะคะ ขอดูสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายหน่อยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวขวาค่ะ อ่า เปิดไฟฉุกเฉินให้หน่อย นี่ อันนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวสะท้อนแสงตรงนี้ ส่วนไฟส่องป้ายนะคะ ก็จะอยู่ด้านใต้ตรงนี้ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟส่องป้ายนะคะ ของตัว พี ซี เอ็กซ์ โฉม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันค่ะ พร้อมกับให้ดูตัวรถ ด้านข้าง ตัวนี้เครื่องยนต์บล็อกเดิมนะคะกับโฉม สองพันยี่สิบสี่ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ใครที่กังวลว่าแบบซื้อโฉม สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้ว มันจะแบบเสียเปรียบหรือเปล่า เพราะว่าได้บล็อกเครื่องยนต์ตัวเดิมนะคะ บอกเลยว่าไม่เสียเปรียบแน่นอนค่ะ เพราะว่ายังใช้บล็อกเครื่องตัวเดิม ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเนื่องจากว่าในส่วนของ พี ซี เอ็กซ์ นั้น ยังเพิ่งปรับโฉมในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus อันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus นะคะ ให้ในเรื่องของแบบสมรรถนะที่ดีเยี่ยม แล้วก็ลดในเรื่องของแรงเสียดทานได้ค่อนข้างดีเลย จะเป็นการเปลี่ยนแค่ในเรื่องของสีสันตัวรถเท่านั้น คันตัวท็อปนะคะ เป็นแดงแบบไหน อันนี้เป็นสีแดงด้าน สีจะเหมือนโฉม สองพันยี่สิบสาม นะคะ จะเป็นแดงด้านแบบนั้นเลย ที่เป็นรหัสที่ลงท้ายด้วย เอ พี จะเป็นแดงด้านแบบเดียวกันเลยค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นระบบไฟทางด้านหน้านะคะ ให้ดูกันแบบชัดๆเลย ไฟรูปตัว V บางท่านก็มองว่าสวยนะคะ บางท่านก็มองว่าสู้ตัวเดิมไม่ได้ คือคำว่าสวยเนี่ย มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะคะ ถ้าสำหรับเซลล์เนี่ย เซลล์มองว่ามันสวยนะคะ จริงๆโฉมเดิมก็สวย ตัวนี้ก็สวย จะเป็นสวยกันคนละแบบ อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟ เป็น Full แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของระบบไฟของ พี ซี เอ็กซ์ นี่ อันนี้ให้ดู Daytime Running Light เนี่ย ไฟ Daytime Running Light เนี่ยยาวเลยนะคะ ยาวขึ้นมาจนถึงขอบแก้มด้านบนเลย แล้วก็จะมีไฟเลี้ยว อันนี้ก็เปิดไฟฉุกเฉินให้ดู อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบไฟทางด้านหน้าค่ะ อ่ะ คันนี้ในเรื่องของสีนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวท็อปเนี่ยมีสองสี ก็คือสีที่เป็นสีแดงแบบนี้ แดง matte หรือแดงด้านนั่นเอง ส่วนอีกสีหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งบางท่านนะคะ ไปเห็นคลิปที่เซลล์พี่นกบอกว่าเป็นสีเทาแลมโบนะคะ อันนั้นเซลล์พี่นกพูดผิดค่ะ ขออภัยนะคะ ตัวท็อปจะมีสีเดียว สีน้ำเงินนะคะ จะไม่มีสีเทาแลมโบเนาะ น้ำเงินคันที่จอดอยู่ตรงนี้จะเป็นน้ำเงินพร้อมชุดแต่ง Special Edition ซึ่งตัวนี้ให้รายการอะไหล่แต่งมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเก้าชิ้น ตัวที่มาพร้อมอะไหล่แต่งเนี่ยเขามีแค่ห้าร้อยคันทั่วประเทศนะคะ ดังนั้นใครอยากได้รถที่เป็นตัวแต่งแบบนี้แล้วได้ตัว Roadsync ไปเลยเนี่ยอาจจะต้องรีบนิดนึง ของเซลล์พี่นกนะคะ ยังพอมียังพอหารถให้ได้ ใครที่อยากได้ตัวแต่ง Roadsync สีน้ำเงินแบบนี้ มาพร้อมอะไหล่แต่งจัดเต็มแบบนี้ถึงเก้ารายการเนี่ยบอกเลยว่าทักมาได้เลยค่ะ ใกล้จะหมดละนะคะ ส่วนตัวปกติที่เป็น Roadsync เลย ก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่น้ำเงินจ๋า ในรุ่นที่เป็น standard ก็มีสีน้ำเงิน แต่จะเป็นน้ำเงินออกฟ้านะคะ ออกฟ้าแล้วก็แบบสีน้ำเงินน้ำเงินตะโกนมาเลย แต่อันนี้จะเป็นน้ำเงินสไตล์สีกลมนะคะ ก็จะให้แม็กที่เป็นสี copper เช่นเดียวกัน ซึ่งสีนี้เซลล์พี่นกเคยทำคลิปแล้วนะคะ สามารถดูคลิปได้ อันนี้ก็ให้ดูแบบเต็มๆทั้งสองสีของรุ่นที่เป็น Roadsync ค่ะ ตอนนี้ในรุ่นที่เป็นตัวท็อป Roadsync นะคะ บางร้านอาจจะต้องได้จองและรอนะคะ ของเซลล์พี่นกก็มีบางช่วงก็จะต้องจองและรอเช่นเดียวกัน แต่ณตอนนี้มีรถทั้งสองสีเลยนะคะ รวมถึงตัวที่เป็นตัวท็อปพร้อมอะไหล่แต่ง อันนี้ก็มีให้เช่นเดียวกัน อยากได้อย่าลืมทักหาเซลล์พี่นกได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ อยากเห็นรถจริงก่อนทั้งสองคันนี้จอดอยู่ที่ชาญยนต์อินฟินิตี้ค่ะ สาขาสว่างแดนดิน ในเรื่องของราคาหลายท่านชอบบอกว่าไม่ชอบบอกราคาเลยนะคะ บอกเหตุผลกันอีกครั้งหนึ่งที่ไม่บอกราคา หนึ่ง ราคาเปลี่ยนบ่อยค่ะ เปลี่ยนทุกเดือน สอง ราคาแต่ละร้านไม่เท่ากัน ทำไมถึงราคาไม่เท่ากัน ทำไมราคาบวกไปเยอะจัง ราคาแนะนำไม่มีเหรอ ขออนุญาตอธิบายแบบนี้ ราคาแนะนำเป็นราคาที่แนะนำจำหน่ายของทาง Honda นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าต้นทุนของแต่ละดีลเลอร์เนี่ยมันมีไม่เท่ากัน รวมถึงสต็อกสินค้าเนี่ยก็ไม่ได้ได้กำไรทุกตัว ก็จะเกิดการขายแบบที่ถัวนะคะ หรือบางรุ่นที่พอทำกำไรได้ ก็จะเอามาขายในราคาที่ปรับขึ้นหน่อยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภค ตรวจสอบราคาก่อนได้ค่ะ พอใจที่ไหนซื้อที่นั่นนะคะ อันนี้ของทางเราร้านเซลล์พี่นกณเดือนนี้ค่ะ วันนี้ก็คือช่วงปลายเดือนเป็นวันเที่ยวเนาะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ร้านเซลล์พี่นกขายตัวท็อป Roadsync ทั้งสองสีเลย ทั้งสีแดงและสีน้ำเงิน ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนกับ สี่พัน บาทค่ะ หนึ่งแสนกับ สี่พัน บาท ณเดือนนี้นะ แล้วก็ตัวท็อปที่เป็นมาพร้อมอะไหล่แต่ง เก้า รายการ อันนี้ทางร้านเซลล์พี่นกขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ณเดือนนี้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเลยเดือนนี้เจอคลิปหลังจากนี้สามารถทักมาสอบถามกันก่อนได้ ราคาอาจจะลงกว่าเดิม หรืออาจจะปรับขึ้น อันนี้ก็ทำคลิปให้หลายๆท่านที่ถามหาว่าตัว Roadsync มีกี่สีกันแน่ แล้วก็สีเป็นแบบไหน อันนี้ให้ดูกันครบๆแล้วทั้งสองสีนะคะ ถ้าสนใจจะซื้อก็อย่าลืมทักมาที่เซลล์พี่นกหรือที่ชาญยนต์ทุกสาขาค่ะ และฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าชาญยนต์มีรถรุ่นไหนมาใหม่ หรือโปรโมชั่นดีๆอะไร จะได้ไม่พลาดกันค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย